สวัสดีครับ อยู่กับช่องต๋อมแต๋ม ดั้มซิ่งครับ ย้ายมาหน้างานใหม่แล้ว ตอนนี้เป็นเวลาเลิกงานครับ ห้าโมงกว่าแล้ว วันนี้เป็นงานขุดสระครับ ตอนนี้กำลังเก็บรถกันอยู่ มาขุดสระครับ นี่แหละ งานใหญ่อยู่ ชั้นนี้นี่ได้ลอกออกไปก่อนนะครับ อย่างที่แมคโครขุดออกไป พอดีเขามาขุดไว้ครับ สามพัน งบสามพัน นะครับ ตามรอยฟันแมคโครนี่แหละนี่ ไปนี่ สามพันครับ เราเลย เขาเลยให้มาขุดใหม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาดำลงล่างครับ พอดีตรงนี้เป็นพักแล้วแมคโครลงมาไม่ได้ครับ นี่ครับจะเอามาถึงต้นไม้นี้ พอมันสูง มันสูงเท่าระดับนั้นครับ มันเอาไม่ได้ ตรงนี้มันแต่งเป็น slope ไม่ได้ครับ ตรงนี้ ก็เลยลอกออกไปเลย ยังไงก็วิ่งด้านล่างไล่ได้อยู่แล้ว ก็เลยลอกออกครับ งั้นพรุ่งนี้ก็จะมาตักตรงนี้ครับ แล้วก็เข้ามุม สระใหญ่นะครับ นี่ก็จนถึงเกือบถึงต้นยูคาครับ เว้นไว้เอ่อเมตรห้าสิบ แล้วก็ทางตรงนั้นยังเหลืออีกนะครับ เหลืออีกประมาณสองเมตรกว่า สามเมตรได้ เว้นไว้ให้รถออกครับ เดี๋ยวจะได้เอามาเทตรงเถียงนี่นี่นี่ครับ วันนี้ก็ประมาณเกือบร้อยเที่ยวนะครับ วันนี้ โดยประมาณนะ ยังไม่ได้นับเที่ยวใส่กันเลย ความลึกอยู่ประมาณเอ่อสองเมตรห้าสิบครับ ไม่ลึกเท่าไหร่ ดินนี่อย่างแข็งเลยนะครับ แต่ว่าชั้นล่างก็พอใช้ได้อยู่ นิ่มอยู่ แต่ว่าชั้นบนอย่างแข็งเลย นี่ครับ หน้างานใหม่ทีมงานต๋อมแต๋ม ดั้มซิ่ง นะครับ ไปเทตรงนั้นครับ งานทอยของแท้ครับ ไล่ต่อไล่เลย ตรงกองดินเยอะนั่น แล้วพรุ่งนี้ก็จะวิ่งขึ้นมานี่ครับ มาถมตรงนี้ปะให้มันสูงกว่าระดับทางประมาณ ห้าสิบเซนถึงเมตรหนึ่งนะครับ อันนี้อ่ะเก็บรถหมดแล้ว ครับเอาเป็นว่าวันนี้ก็ มีเท่านี้นะครับมาอัปเดตหน้างานให้ดู เดี๋ยวจะ ไปเป่าหัวรถครับเอาไว้นอนก่อน วันนี้ ตรงนี้ต้องนอนบ่อครับไกลจากบ้านเกิน เอาเป็นว่าเออคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องต๋อมแต๋ม ดั้มซิ่งด้วยนะครับผม วันนี้สวัสดีครับ